ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาพูดจากัน และก็พูดในเรื่อง การพัฒนาใจ ในการวางใจนั่นเอง การที่ จะใช้ หลักพรหมวิหารสี่ มาประคับประคอง พฤติกรรมกายวาจาใจของเรา ก็จะเป็น ไปด้วยความรู้สึก ที่พวกเรานั้น เรียนรู้กันในการที่ วางใจ แต่การที่เราจะได้เจอการวางใจ อันแท้จริงนั้น ก็จะต้องผ่านขั้นตอน ไปทีละขั้นตอน ซึ่งใน พระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็จะต้องเรียนรู้เรื่อง การวางใจ หรือการปล่อยวาง แต่สิ่งเหล่านี้ ก็มีพื้นฐานของการ พัฒนา จากการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี ในพระธรรมคำสอนเสียก่อน การเจริญทาน นั่นหมายถึงเราก็มีสติ หรือฝึกสติไปด้วย ให้รู้ว่าการที่เรา สร้างกุศลทานภายนอก และสร้างอภัยทานนั้น ก็มีพระธรรม ในพรหมวิหารสี่ ในการที่มาตักเตือนตัวเรา จากเริ่ม การรักษาศีลก็ต้องเป็นเครื่องระลึก การเจริญพรหมวิหารสี่ ก็จะต้องมีเครื่องระลึกเหมือนกัน ตราบใดที่เรา ฝึกฝนอบรมตัวเองอยู่ในขั้นตอน ที่เรา จะต้องเรียนรู้แรงสัมผัสแรงกระทบกระทั่ง ในหน้าที่ต่างๆของเรานั้น ก็จะมีสิ่งที่สมหวังผิดหวัง แล้วก็มีความรู้สึกบกพร่อง ผิดพลาด ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมดเหล่านี้ ก็เป็น เหตุสำคัญที่เราจะต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเบื้องต้นเสียก่อน ถ้าเราได้มี เครื่องยึดเหนี่ยวนะจะเป็นทานให้อภัย หรือจะเป็นเรื่องการยึดมั่นในศีล แต่ก็ต้องมีความตั้งมั่น มีการระลึกสำรวม กายวาจาใจของเรา และสิ่งที่เราได้มีโอกาส นะระลึกให้ทัน สิ่งที่ พบปะกระทบกระทั่งกัน ก็จะมีเรื่อง เมตตา ก็ดี หรือความยินดีต่างๆก็ดี พร้อมทั้งสิ่งที่ จะควบคุม กายวาจาใจของเรา ไม่ให้เกิดการประทุษร้าย ตนและคนอื่น ก็ต้องใช้หลัก การวางใจ แต่จริงๆแล้วเท่าที่เราได้มีโอกาส แลกเปลี่ยนกัน การวางใจไม่ใช่หมายถึงเราจะเกิดขึ้นจากความรู้สึก เข้าใจ แต่ที่เมื่อเราเข้าใจ เราจะใช้หลักพระธรรม นำมาประคับประคองให้ วิถี เหตุการณ์นั้นผ่านพ้น เบาบางประคับประคอง ไม่ให้เกิดการประทุษร้ายด้วยกายวาจาใจกัน พระธรรมคำสอนก็จะสอนให้เรามีความละอายต่อบาป เราประทุษร้ายตนและคนอื่นก็หมายถึงเรา เป็นเหตุทำให้เราต้องสร้างบาปสร้างทุกข์ สร้างการเบียดเบียน ก็จึงทำให้ ต้องน้อมประคับประคอง ด้วยการไม่สร้างบาป เอามาควบคุมตนเองเป็นเบื้องต้น จะหาวิธีการอุบายต่างๆนานา เพื่อจะให้ เรานั้น นะไม่เผลอตัวเผลอตน นำไปสู่การประทุษร้ายตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ พวกเรา ทั้งหลายก็ก็จะต้องมีการน้อม มีการควบคุมเป็นเบื้องต้นเสียก่อน เมื่อเรามีการควบคุมนะไม่ให้ นะขาดตกบกพร่อง และเกิดการกระทำให้เกิดความผิดพลาด ก็จะต้องมีการเจริญสติพิจารณาธรรมไปเรื่อยๆ สิ่งที่เห็นตัวตนของเราไม่เที่ยง สิ่งที่เราเห็นปัจจัยภายนอกก็ไม่เที่ยง สิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นนะเป็นที่พึ่งของเรา ก็ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ เนื่องจากกาลเวลา เนื่องจากสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็ทำให้เห็นสภาวะต่างๆ ซึ่งเป็นไปด้วย ความจริงทั้งหมดทั้งปวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ฝึกฝนอบรมตนเองนะให้เข้าถึงกระแสพรหมวิหารสี่ในใจของเรานั้น ก็ต้องใช้ความเพียร นะจากการเจริญภาวนาก็ดี และจากการพิจารณาธรรมในตัวตนของตนก็ดี หรือจะได้น้อมความไม่เที่ยงต่างๆซึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในตัวเราก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องนะ บ่มเครื่อง บำบัดทำให้ใจของเราสลดสังเวช ก็ทำให้ใจของเรา มีความรู้สึกเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในใจ จะเป็นความเมตตาก็ดี หรือความยินดีต่างๆที่เราใช้ หน้าที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันเวลา พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ใช้ชีวิตกัน วันต่อวันนะ เดือนปีที่เราผ่านพ้นมา จนถึงวันนี้ เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจของเรา อย่างแท้จริงหรือไม่ ถ้าใจของเรามีสภาวะความเปลี่ยนแปลง นะเราเห็นใจของเราเปลี่ยนแปลง นะเข้าถึงความเมตตาบ้างเข้าถึงความ วางใจบ้าง นั่นเราจะต้องมีเครื่องพิสูจน์ตามความเป็นจริงเหมือนกัน ว่าเราใช้ชีวิตแล้ว อดีตเคยเป็นอย่างไร ในปัจจุบันเราเปลี่ยนแปลง ได้ทันทีหรือไม่ หรือจะต้องใช้หลักพระธรรมมาประคับประคอง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา และไปสู่การควบคุม แต่เท่าที่มีประสบการณ์ได้เห็นได้สัมผัส ต่างๆนานา ก็จะเป็นเรื่อง ประคับประคอง ไม่ให้เกิดการประทุษร้ายตนและคนอื่น ก็ถือเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องการวางใจ จากการควบคุมไม่ให้ ผิดพลาด นะจนกระทั่งประทุษร้ายกันเกิดขึ้น ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องที่เราเป็นอุปสรรค แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราโดยการไม่ประมาท ก็จะต้องสร้างบุญ สร้างกุศลนะสร้าง บารมีไปเรื่อยๆ นะสร้างกุศลนั้น ก็ทำไปด้วยมีเหตุมีผลมีปัจจัย ที่จะทำให้วิถีของชีวิตนั้น ดำเนินไปตามธรรมชาติ และก็มีกรอบมีขอบเขต ของการรักษาตัวตนของตนให้ มีชีวิตจากการควบคุม สิ่งที่เป็นอกุศลไม่ให้มาประทุษร้าย ตนเองและก็ประทุษร้ายผู้อื่น ในสังคมนี้ก็จะมีความสุข นะกันพอสมควร เนื่องจากการที่เราดำเนินไปสู่การ ควบคุมตนเอง หรือการวางใจ จากการที่ได้ควบคุมตนเอง ก็เป็นพื้นฐานแรกๆแต่เป็นผลทำให้ เจริญขึ้น การที่เรา เกิดขึ้นได้มาเสียไป ในประสบการณ์ชีวิตต่างๆนั้น ก็เป็นแนวทางทำให้เรา ได้เห็นความไม่เที่ยง ความขาดตกบกพร่อง ของชีวิต ทั้งๆที่เราทั้งหลายทั่วไปในสังคม ก็มีความปรารถนาจะให้ ชีวิตนั้นมีคุณค่า และมีประโยชน์อย่างยิ่ง แต่ถ้าเราจะ ถามไถ่เรื่องคุณค่า ของชีวิต ก็ต้องเติม นะเติมกันไปเรื่อยๆเติมพื้นฐานของความดีงาม ก็ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็มีเมตตาจากการยึดมั่นถือมั่น พอจากเราได้มีโอกาสนะยึดมั่นถือมั่นต่างๆในคุณงามความดี เราก็จะมี การสำรวม การระวัง การสมาทานศีล เราก็จะอยู่ในข้อวัดของศีล แล้วก็ทำหน้าที่ การฝึกอบรมตนเองโดยการสำรวจโดยการฝึกสติ ของเราให้รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆ ถ้าไม่ประทุษร้ายตนและคนอื่นแล้ว ก็ต้องน้อมประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน คู่กันไปด้วย สำคัญทีเดียวนะถ้าเราจะกล่าวเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การที่เราสามารถควบคุมกายวาจาใจได้ นะไม่ได้หมายถึงการวางได้ทีเดียว แต่เรามีสติเกิดขึ้น จึงสามารถควบคุมพฤติกรรมกายวาจาใจของเรา ไม่ให้ทะลุทะลวง นะล้นออกไปสู่การจาบจ้วงกัน สิ่งที่เราได้เห็น ความเป็นจริงของโลกของสังคม พวกเราในยุคปัจจุบันกาลอย่างนี้ ก็มีสภาพวาระของการบีบคั้นในการเลี้ยงชีพ ในการประกอบหน้าที่ประจำวันกัน ถ้าเราไม่มีการฝึกอบรมเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา ในพระรัตนตรัย ก็จะทำให้เรา มีความเครียดมีความทุกข์ มีความไม่เบิกบาน เนื่องจากการไม่เบิกบานก็เป็นเรื่องการแข่งขัน นะไม่ได้อย่างใจ ก็จิตใจเศร้าหมอง แต่พอได้อย่างใจนะใจของเรา ก็มีความฟูหลงตัวหลงตนไป ก็เป็นเครื่องตักเตือนถ้าเรามีสติ ที่จะพิจารณาสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ต้องน้อมเหมือนกัน ว่าการที่เรามีชีวิต เราก็ต้องรักษาสิ่งที่เป็นคุณงามความดี เอาไว้เพื่อจะประคับประคอง อุดหนุนสนับ ส่งเสริมสนับสนุนให้ วิถีของเราที่ได้ควบคุมตนเองนั้น เข้าถึงกระแสแห่งความเมตตา กระแสความ ยินดีหรือพลอยยินดี นะต่างๆเหล่านี้เพื่อจะเข้าถึงการมีจิตใจ นะที่ยอมรับความจริงหรือวางใจ ให้เกิดขึ้นทางใจของเรา ซึ่งพวกเราทั้งหลายนะก็ยอมรับในความเป็นจริง เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดเรียนรู้พระธรรมคำสอน จนใจของตนนั้นมีความผิดปกติ จากปุถุชน คือเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนา ภายนอกภายใน นะทำอะไรที่เกิดประโยชน์แล้ว นะก็มีโอกาสได้กระทำภายนอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน ก็ไม่สามารถ จะให้เห็นกันได้ แต่ก็เป็นความจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างในยุคปัจจุบันกาลอย่างนี้ ในสังคมวัตถุภายนอกเจริญ สิ่งที่พัฒนาใจ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ให้ความสำคัญ กันเท่าไหร่นัก แต่ถ้าที่เรามีประสบการณ์ตั้งแต่เยาว์วัยถึงสูงวัย ในปัจจุบันอย่างนี้ เราก็ได้เห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ในเรื่องการควบคุมตนเอง ไม่ประพฤติสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรม และประพฤติผิดต่อกฎหมาย นั่นเป็นพื้นฐานของปุถุชนคนดี ที่จะต้องยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งที่เรา เห็นผลจากการฝึกตาม อริยมรรคมีองค์แปดหรือมรรคมีองค์แปดนั้น เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงใจของเรา นะให้ ประจักษ์จากความเป็นจริงก็คือมีสติเห็น สภาวะที่เกิดขึ้นในใจของเรา เป็นไปโดยธรรมชาติ นั่นหมายถึงจะต้องเจริญสติระลึกและมีความตั้งมั่น ไม่ลดละไม่มีคำว่าท้อแท้ นะกับชีวิตของเรา ความสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ได้อย่างใจบ้างไม่ได้อย่างใจบ้าง นั่นเป็นสภาวะธรรมในความเป็นจริงเนื่องจากการสั่งสมบุญกุศลบารมีนั้น ไม่เหมือนกันไม่เท่าเทียมกัน ถ้าเราน้อมถึงความไม่เท่าเทียมกันดังกล่าว ก็จะทำให้เราเติม กำลังใจของเรา จากการที่สั่งสมบุญกุศล นะทั้งทานศีลสมาธิปัญญา ให้ปราณีต นะยิ่งขึ้น นั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสนะ จับต้องเหตุปัจจัยต่างๆก็จะทำให้เราได้น้อม ภายนอก ได้น้อมถึงภายใน ว่าจิตใจของเรา เปลี่ยนแปลงไปสู่การเกิดจิตใจที่มีเมตตา เมื่อจิตใจที่มีเมตตา เราก็จะเห็นสิ่งที่กระทบ มีความเคลื่อนไหวถึงใจตนเอง ก็จะแยกแยะสิ่งต่างๆออก และสามารถเห็นการเกิดขึ้นในใจ ก็คือการวางใจ นะในเรื่องความเป็นจริงที่ได้มีได้เป็น ได้เสียไปต่างๆเหล่านี้ ก็ทำให้ใจนั้น ไม่กระโดดไม่เศร้าหมอง ไม่เป็นไปตามกระแสที่เคยเป็น นั้นการที่เรา การหลงก็คือเรื่องตรวจสอบตัวของตัวเอง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนั้น อยู่ในการควบคุม หรือว่าเกิดขึ้นโดยปกติ กันแล้ว นั่นสำคัญเหมือนกัน ถ้าเราสามารถตรวจสอบพฤติกรรมของเราตามความเป็นจริงได้ เราก็มีความรู้สึกมีความสุขยิ่งขึ้น เพราะชีวิตเราทั้งหลายก็เดินทางไปสู่การ สูญเสียกันในที่สุดทุกคน จึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องน้อม หลักพระธรรมคำสอน ในความไม่เที่ยงต่างๆเพื่อจะเป็นเครื่องตักเตือน ตัวเรากัน เพราะนั้นธรรมะในอริยสัจสี่ ก็เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ทุกข์ดับไปหรือหมดไป นะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น และสามารถเจริญเข้าถึงการปล่อยวาง กันได้มากยิ่งขึ้นเช่นกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ